สวัสดีครับ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกคนครับ มื้อนี้พามาให้ปุ๋ยบักพร้าวครับผม บักพร้าวของเฮาเริ่มงามขึ้นนะครับ งามขึ้น ผิดหูผิดตาแฮงนะครับ ช่วงนี้ก็หน้าฝนนะครับผม ฟ้าครึ้ม ลงมาท่งนา หลบโควิดจักคราวนะครับ หนีโควิดก่อน ลงมาให้ปุ๋ยพร้าวนำ ลมกะวีวีครับ พุ้นนะ เดี๋ยวสิย่างไปละ พ่อเพิ่นให้ปุ๋ยบักพร้าวอยู่นะครับ หม่องนี้ก็เป็นป่าข่าเหลืองนะครับ ของเฮา สิเอาออกขยายนะครับ ต้นพันธุ์นะครับ ก็บ่ทันได้ขายนะครับ ข่าเหลืองก็ได้ หว่านปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ยอีหยังก็พ่อ ปุ๋ยสูตรเสมอ ของอันอีหยัง
ก็ได้
ของหยังก็ได้เลยเนาะ
ปกตินี่ต้องขุดเป็นร่องอ้อม
ขุดให้มันเป็นร่องบ่
แล้วก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็กลบไว้ อันนี้เฮ็ดง่ายเนี่ย หว่านเลย
หว่านเลย คันแม่นถมไว้มันก็สิดีกว่ากันเนาะพ่อ เฮาคือบ่ให้ขี้ไก่พ่อ มันเป็นหยัง
ขี้ไก่ก็ให้
สับกันไปบ่
ปีละสองเทื่อ สามเทื่อ
ลางต้นก็เป็นพญานาคก็มีนะครับ <laughs> แต่หมู่นี้ก็งามๆ แน่ ทรงคือๆ ให้รอบเหง้าเลยนะครับ
ใบมันออกมาสิ
ให้ปุ๋ยออกมาประมาณอยู่ช่วงใบ ปลายใบมันเนาะพ่อ อย่าให้ ประมาณนี้นะครับ การให้น้ำก็ต้องให้สม่ำเสมอนะครับ
ให้ไปโลดน้ำ มันมักน้ำ
แต่ว่าบางมื้อก็บ่ได้มาหดคือกันล่ะ บักพร้าวนี่มักน้ำแฮงนะครับผม แต่คันน้ำเต็มร่องนี่แฮงดีแฮงนะครับ ฝนก็มาบ่ทันปานใดนะครับ น้ำบ่ทันมี บักพร้าว 2 ปีนะครับผมนี่ พวกหมู่น้อยๆ กะลางต้นกะ 2 ปี ลางต้นกะปีหนึ่งนะครับ พวกเอามาปลูกใหม่นะครับ มาสาม นี่เบิ่ง บักพร้าวบ่เสมอกันจักต้นเลย อายุ สามไปแน่ ก็คือจั่งต้นนี้นะครับ นี่ ด้วงเจาะเพิ่นนะครับ เป็นพญานาค มันเป็นกูดๆ เขานะครับ ผมเอิ้นว่ามันเป็นพญานาค มันคือนะครับ ต้นงามๆ คือหมู่นะครับ ด้วงใส่ไปเทื่อเดียว บิดแรงแงงเลย
ปกติมันก็ใกล้เคียงกับต้นนี้แล้ว
ต้นนี้เนาะ นี่ เบิ่ง สิสูสีกันนะครับ คันด้วงบ่เจาะนะครับ ต้นนี้ เสียดายแฮง 2 ปี 2 ปีกว่าก็มี ก็ถือว่าผ่านนะครับ
2 ปี 2 ปี 2 เดือน แล้วก็ 1 ปี แล้วก็ 2 เดือน
หมู่เอามาปลูกสามใหม่ ใหม่ๆ เลยนี่พอ นี่ต้นนี้ก็สิต้องเอามาสามใหม่แล้วเนาะ นี่ต้นนี้
รอเบิ่งก่อน
นี่ ยังๆ อยู่
ผู้ใดใช้ปุ๋ยเฮ็ดสูตรใดมันดีก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อครับเด้อ สูตรใดมันดีกว่ากัน
ผู้ใดที่เคยปลูกบักพร้าว ผู้ใดที่สำเร็จนะครับ ก็คอมเมนต์นะครับ ปุ๋ยตัวใดมันดีนะครับ ก็คอมเมนต์มาให้ความรู้นำนะครับ ผมกะบ่ทันได้เก่งปานใดดอกนะครับ ยาอิหยังกะ ตอนแรกๆ กะลูกเหม็นนะครับ ใส่ กะกันได้นิดหน่อย ครับ ปุ๋ยกะใส่ ตอนแรกกะใส่ขี้งัวนำแน่นะครับ ก็มาใส่ขี้ไก่บาดนี้ เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งคักๆ นะครับ นี่ย่างนำทางเลยนะครับ หนีโควิดนะครับ ช่วงนี้ระบาดแฮง อยู่ใกล้ๆ นะครับ ตำบลใกล้เคียงเพิ่นปิดตำบลแล้วนะครับผม ห้ามคนออกจากหมู่บ้านเลยนะครับ ห้ามคนออกคนเข้า <coughs> นี่ 2 ปี หน่วยใหญ่ๆ นี่ 2 ปี 2 เดือนนะพ่อ แม่นบ่
ใหญ่ๆ นี่ 2 ปี
2 ปี ตัวใด
แถวนี้นี่ 2 ปี 2 เดือน สิเข้า 3 เดือน แถวนี้
แถวนี้สุดเลยนะ
มีสามต้นหนึ่ง นี่กะแม่นนี่ 2 ปี
ต้นนี้ <laughs> บ่เสมอกันเลย
ต้นนี้มันตายคืนทางนี้
มันตายคืน
นี่หมู่สามยังใหญ่กว่าล่ะ
แม่นอยู่ดอก ทางนี้มันโน่นๆ แน่ได้ทีแรกเนาะ มันอันนี้
อันนี้ท่วมแล้วก็แล้งหมดเลยจังซี่ เบิ่งติล่ะ นี่ นี่
ก็อย่างที่เคยเว้าให้ฟังนะครับ หลายๆ คลิป
นี่
น้ำท่วม
2 ปี 2 เดือน 3 เดือน พุ้นต้นหนึ่งหน่อยๆ พุ้นก็แม่น
คอรอนำบ่ข้างพวกบักละมุด
เออ นี่หมู่มาสามใหม่นี่ ปีหนึ่งแซงเพิ่นเลย
ต้นนี้ คือมันเป็นนำต้นพันธุ์บ่ มันต้นบ่
นี่แถวนี้ไปนี่แม่นเบิดละ 2 ปี มันตายคืน ก็เลยเป็นแนวนี้
ปลูกลงปีแรกนี่ฟูอ่างลางครับผม น้ำท่วม ฟูอ่างลางเลย น้ำเก็บเอา บัดที่นี่ เอ้า บอกว่าให้ไปอยู่ฮ่ม แล่นหลายจนลิ้นห้อยไปแล้วพ่อ <laughs> แล่นหลายจนลิ้นห้อยเว้ย แมวเซา เซาแหบๆ อยู่ กำลังเคยเห็นแมวเซา <laughs> แลบลิ้น ลิ้นห้อยเลย <laughs> อยู่ฝั่งนั้นกะเทิงน้ำท่วม กะท่วมเทิงเบิดนะครับ แล้วก็มาแล้ง เฮามาเฮ็ดระบบน้ำให้นี่ ตอนจักปีวะพ่อ ปลูกได้ปีหนึ่งเนาะ <coughs> เพิ่นขุดคลองไส้ไก่นะครับ แล้วก็มาเฮ็ดระบบน้ำบาด เฮ็ดระบบสปริงเกอร์นะครับ ให้ทั่วเลยนะครับ ก็คือเป็นตาเบิ่งขึ้นมาแน่นะครับ นี่ เดี๋ยวสิพาเบิ่งต้น ต้นมันกูดเขานี่ ผู้ใดที่ฮู้ว่ามันแก้จั่งใด หรือว่าแก้บ่ได้นะครับ ก็คอมเมนต์มาให้ความรู้นำนะครับ นี่ หรือว่ามันต้องขุดถิ่มเลย ปลูกใหม่นะครับ มันก็แทงขึ้นมาแน่นะครับ ลมก็วีวี บักพร้าว 2 ปี อันนี้ 2 ปีนะครับ มีสามต้นหนึ่งแถวนี้ ถึงตายไปนำนะครับ บ่ได้เอามาซ้ำ ก็เอาหมากละมุดมาลงแทนนะครับ นี่ อันนี้ก็หม่องหลุมหนึ่งนะครับ นี่หม่องหญ้าเขาเจาะนี่ มื้อนี้ปั๊มน้ำก็บ่ขึ้น แดดบ่มีนะครับ จบเลย ไคแน่ ดินเพิ่นก็ยังซุ่มๆ อยู่ ซุ่มก็จักสิซุ่มได้ปานใดนะครับ นี่ตัวนี้ ปัญหานะครับ มันต้องกันจั่งใดนะครับ ผู้ใดที่ฮู้ กันจั่งใดแก้จั่งใดนะครับ ผู้ใดที่ฮู้นะครับ ผู้ใดที่เคยเฮ็ดนะครับ คอมเมนต์มาบอกผมนำแน่นะครับ 2 ปี พุ้นเบิ่ง สอยเบิด ลงงองแงงแงง ขี้ไก่ก็อยู่ฮ่มม่วงพุ้น สลับกันไปนะครับ บักหอยในนี่ก็ โอ้ย คนมาลัก มาลักเก็บ เปิดน้ำ ดูดน้ำขึ้นมา มาใส่อันคลองใส่ไก่ บักหอยแต่ปีกายนะครับ มันเข้าไง มันออกมา นี่ คลองนี่ก็น้ำก็ยังอยู่ มันออกมา มาไข่ เป็นหน่วย คนมาเก็บเอานะครับ โอ้ เก็บแล้วยังมาล้างเปลือกบักหอยใส่ก๊อกน้ำอยู่สวนอีกนะครับ โอ้
เจ้าของมันหลาย
<laughs> เจ้าถิ่นหลายแฮง
เจ้าของหลาย ปลูกลงแล้วก็ได้ เจ้าของ
กับอันเฒ่าหมู่นั่น
ปล่อยลงแล้วมีแต่เจ้าของเพิ่นมากิน
เอ้า จะแม่นมักคักเล่นในสวนนี่ ยามมานาก็เอามานำนะครับ ขี่รถมักคัก ไปเก็บเห็ดก็เอาไปนำนะครับ <laughs> ไปเลี้ยงไว้อยู่ป่าพู้น เบิ่งฮอยตีนมุ่นอีหลี เจ้าของเพิ่นมาเก็บเอานะครับ <laughs> 2 ปีบ่นี่ <laughs> แม่นบ่
2 ปี ช่วงพฤษภาเนาะ ตัวนี้อิหยังล่ะ เดือนหยัง
เดือน
กรกฎาบ่
แม่น 2 ปี 2 เดือน
2-3 เดือนก่อนยังบ่ทันขึ้น ยังอยู่ วันนี้เพิ่นเริ่มขึ้น ทีแรกว่าสิ
เริ่มอันนี้แน่
ว่าสิเอาออกเปลี่ยนใหม่ เพิ่นบัดแทงขึ้นบัด นี่คือจัง
ส่ง งาม ส่งคือว่าแตกยอดแตกใบ
คือจังเขียวขึ้น เริ่มแตกก็เลยเอาไว้
สองต้นนี้ปลูกรุ่นบ่พ่อ
หมู่เอามาสาบ
นี่เอามาสาบ
นั่นเป็นปีดอก
อันนี้บ่ทันเต็มปี
ปลูกลงก็นั่นกินเล่นมาสามคือกัน เจาะกำลังฟื้นได้คือกัน ช่วงนั้นเลยเจาะ
งอแงกงอแงก
นี่เป็นว่าสมบูรณ์จังได๋ นี่ก็ 2 ปี 2 เดือนคือกัน
ตัวนี้รุ่นแรกเลยเนาะ รุ่นแรก
แต่ว่าแถวนี้ โอ้โห ได้สามนี่มันตายเนี่ย แต่ปลูกลงทีแรกนี่
มันตายเองมันเลยเนาะ ตายแล้ว
บ่มีน้ำหดทีแรก
อันนี้แน่ เฮาก็จั่งมาเฮ็ดอันระบบน้ำให้
กายน้ำมัน โอ้ ปีแรกปลูกน้ำมันท่วมเนาะ
ท่วม
ปลูกลงได้จักเดือน 2-3 เดือน ลอยน้ำน้ำไปหาเก็บมา
ได้นำเก็บเอา
เอาขี้ตมโปะไว้ไปอยู่
ปลูกตอนแรกก็
รากเพิ่นว่าทันได้ลงดิน น้ำมา
ปลูกในงานนาเลยนะครับ บ่ได้ถมบ่ได้หยัง พื้นงานนาเลย
ม้างแต่กระแทออก
ส่วนแต่กระแท เบิ่ง
นั่นแหละไปทางไหน
กล้องนี่คือจั่งน้ำใสๆ พุ้นดิ น้ำก้น มักคักนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ผู้ใดที่มีความรู้เรื่องบักพร้าวก็คอมเมนต์มาบอกนะครับ ผู้ใดที่คอมเมนต์มาบอกก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ
ติดตามกดไลค์กดแชร์
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ลาท่านผู้ชมได้พอ
สวัสดีครับ
คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ